สวัสดีครับ หมอเหลียงนะครับ จาก doctorart คลินิกสาขาสระแก้วนะครับ วันนี้หมอได้รับโจทย์มาว่า ถ้าเกิดอยากจะมีปากสวยเนี่ยจะเลือกทำหัตถการอะไรดี ระหว่างศัลยกรรมปากกับการฉีดปากนะครับ ซึ่งการจะเลือกทำหัตถการอะไรนั้น เดี๋ยวหมอจะพูดไปทีละอย่างนะครับ เพราะว่าปัญหาเหล่านี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าเรามีปัญหาปากแบบไหนนะครับอันที่หนึ่งที่หมอจะพูดก็คือการศัลยกรรมปากนะครับ การศัลยกรรมปากก็คือการตัดเนื้อเยื่อบริเวณริมฝีปากออก เพื่อทำให้ปากดูมีรูปทรงนะครับ ซึ่งการศัลยกรรมปากเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่มีปัญหาลักษณะของเนื้อปากที่หนาที่ใหญ่ มีปากบนปากล่างไม่สมส่วนกัน ไม่สมดุลกัน บางคนปากเป็นเส้นตรง หรือว่าโครงสร้างปากมีลักษณะคว่ำ การมีปัญหาพวกนี้ก็จะสามารถแก้ไขได้ด้วยการศัลยกรรมปากนะครับ ซึ่งการศัลยกรรมก็จะมีข้อดีก็คือหลังจากทำศัลยกรรมปากไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ปากที่มีรูปทรงที่ค่อนข้างถาวรไปตลอดนะครับ ส่วนข้อเสียของการทำศัลยกรรมก็คือ เราก็จะใช้เวลาในการพักฟื้นนาน แล้วก็การศัลยกรรมเนี่ยค่อนข้างมีความเสี่ยง นอกจากนี้ถ้าเกิดเราไปศัลยกรรมปากกับหมอที่ไม่มีความชำนาญการแล้วเนี่ยเมื่อมีปัญหาขึ้นมา ก็จะทำให้แก้ไขปัญหาได้ยากนะครับ รวมถึงค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงด้วย อย่างที่สองก็คือการฉีดฟิลเลอร์ปากนะครับ การฉีดฟิลเลอร์ปากก็คือการเติมสาร hyaluronic acid บริเวณที่ริมฝีปากนะครับ เพื่อทำให้ปากดูอิ่ม ดูมี volume มากขึ้นนะครับ ซึ่งการรักษาด้วยวิธีนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีเนื้อปากที่ค่อนข้างบาง ปากฝ่อปากเล็ก ปากดูไม่มีรูปทรง หรือว่ามีทรงปากคว่ำเพียงเล็กน้อย ก็สามารถเติมสารฟิลเลอร์บริเวณริมฝีปากเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ ซึ่งการเติมฟิลเลอร์ที่ปากเนี่ยก็จะมีข้อดีก็คือ เราจะสวยทันทีเลยหลังจากที่เติมฟิลเลอร์ ใช้เวลาการพักฟื้นที่ไม่นาน แล้วก็ถ้าเกิดเติมไปแล้วเราได้ทรงปากที่ไม่มีรูปทรงที่สวยงามตามต้องการของเราเนี่ยเราก็สามารถฉีดสลายฟิลเลอร์แล้วก็เติมเพื่อปรับทรงใหม่ได้นะครับ ส่วนข้อเสียของการฉีดฟิลเลอร์ก็มีเช่นเดียวกัน ก็คือเนื่องจากการเติมสารฟิลเลอร์ที่ปากเนี่ยสารฟิลเลอร์เป็นสารที่สามารถสลายได้เองตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำการเติมสารฟิลเลอร์บ่อยหน่อยนะครับ รวมถึงถ้าเกิดเราทำกับหมอที่ไม่มีความชำนาญการแล้วเนี่ยการฉีดฟิลเลอร์ที่ปากก็สามารถฉีดเข้าเส้นเลือดบริเวณปากได้ ซึ่งจะมีภาวะแทรกซ้อนในภายหลังได้ครับ ซึ่งหมอก็ขอแนะนำว่าไม่ว่าเราจะเลือกทำหัตถการอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมปากหรือว่าการฉีดฟิลเลอร์ปากเองก็ตามเนี่ยเราจะต้องเข้ามาปรึกษากับแพทย์ก่อนนะครับ เพื่อให้ประเมินปัญหาของรูปปากก่อนนะครับ เพื่อที่จะเลือกทำหัตถการได้อย่างเหมาะสมสำหรับเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่มีปัญหาของเรื่องการปรับรูปทรงปากโครงสร้างปากเนี่ยก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ doctorart คลินิกทุกสาขานะครับ